สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต ทำการสอนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ ทางด้านวิชาการทางการผลิตพืช รู้จักวิเคราะห์ถึงที่มาของปัญหา ตลอดจนเหตุและผล ภาคปฏิบัติ เน้นฝึกให้เกิดทักษะ และความชำนาญในการแก้ปัญหา อุปสรรคทางด้านการผลิตพืช รวมทั้งทักษะการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเกี่ยวกับการผลิตพืช โดยวิธีการเกษตรสมัยใหม่ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ เช่น รับราชการในหน้าที่นักวิชาการ นักวิจัย นักพัฒนาอาชีพการเกษตรตามกรมกองต่างๆ ของกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ โดยเป็นอาจารย์สอนในสถาบันศึกษาต่างๆ ทำงานในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพืชแบบครบวงจร